จำเลข ยี่สิบแปดไหมนะคะ เป็นกระเป๋าทรงเฟรมนะคะ ตัวนี้มีช่องจัดเก็บ สิบเก้า ช่องนะคะ มาเดี๋ยวน้อยรีวิวให้ดูนะคะ รุ่นนี้ได้สายแถมไป สอง อันนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เซลล์เหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า เซลล์เหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า สายได้ สอง สาย หนึ่ง สายตัวนี้ อีกอันนึงคือสาย crossbody แล้วเวลาสะพาย crossbody แบบนี้เลย สวยมาก สวยมาก ตัวนี้คือ ยี่สิบแปด นะคะพี่ๆ น้อยให้ดูด้านในเนาะ ด้านในตัวนี้เนี่ยนะคะ อันนี้เปิดมาด้านหน้าเนี่ยตัวนี้จะมีการแต่งสวยมากๆ ช่องด้านในเป็นประมาณนี้ ด้านบนเห็นไหมคะ จะมี Zip Safety Double Layer นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะมีนะคะ เป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ให้ ตรงกลางเนี่ยสามารถใส่ปากกาใส่อะไรเรียวๆได้หน่อย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นโซน cosmetic มาให้เลย ลิปสติกใส่ไปเลย สาม แท่งนะคะ ใครไม่มียาดมก็ใส่ได้ mouth spray ก็ใส่ได้นะคะ ตรงเนี้ย จัดเลยนะคะ ด้านข้างมีช่องเสียบปากกาให้อีกนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ค่ะ ช่องเขาเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะ ดังนั้นใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ เหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า จาก สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รุ่นนี้เนี่ยนะคะ สีที่ไอถืออยู่ตัวนี้นะคะ เออเผื่อๆใกล้หมดแล้วด้วยซ้ำตัวนี้ชื่อวอลนัทนะคะ เออ Peanut ค่ะ ขออภัยนะคะ ตัวนี้ชื่อ Peanut ตัวนี้ชื่อ Moss Green นะคะ จะเป็นสีเขียวถูกต้องเขียวเหนียวซับนะคะ แต่ว่าเขายังมีสี Smoke Gray นะคะ สีวอลนัทจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็จะมีสี Classic Black ด้วยนะคะ อันนี้คือรุ่นแรกนะคะ ไปรุ่นที่สองเลยดีกว่า วันนี้มีเยอะนะคะ อ่ะ เผื่อใครมาไม่ทันนะคะ ถัดมาคือ Light Carry ยี่สิบห้า ค่ะ ทรง tote everyday look นะคะ ใครเป็นนักแบกแต่ต้องการสายนิ่มมากๆนะคะ ตัวนี้ดีไซน์แฟชั่นไม่ตกเทรนด์แน่นอน Light Carry ยี่สิบห้า ตัวนี้นะคะพี่ๆ ตัวนี้สวยมากๆเลย ราคาเต็ม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะ ราคาเซลล์เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาเกือบ สามพัน ลดเหลือแค่พันเดียวมีทอนด้วยนะคะ อันนี้พีคมากนะคะ รุ่นนี้ก็ให้ดูค่ะ ด้านหน้าตัวนี้จะเหมือนกับเป็นกระเป๋าตังค์ที่เอามาติดเย็บติดเพิ่ม ตัวนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ไปเลย ช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ใหญ่ๆโล่งๆนะคะ แล้วก็สายตัวนี้จะนิ่มมาก ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลย ปึ้งๆ นี่ค่ะน้อยให้ดูเนาะ แล้วก็ด้านในจะเป็นประมาณนี้ ด้านในจะเป็นประมาณนี้นะคะ มีซิป safety ข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะ จะมีช่องล้วงอเนกประสงค์ให้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นช่องใส่บัตรนะคะ ฝั่งโน้นเนี่ยเล็กๆตรงนี้นะข้างในนะพี่ๆ จะมีเป็นช่องตรงเนี้ยนะคะ สามารถใส่ลิปสติกได้สองด้าสองแท่งนะคะ มีช่องล้วงอเนกประสงค์ให้อีก แล้วตรงกลางคือกว้างมากนะคะ ใครที่แบบแบกของเยอะๆเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ มี ห้า สีด้วยกันค่ะ สีนี้ที่ไอถืออยู่นะ คือสี intense gray นะคะ หรือว่าเป็นสีเทา แต่เขามีสีดำ สี blue นะคะ สี bread brown ก็จะเป็นสีแบบว่า สีแบบสีขนมปังนะคะพี่ๆเนาะ แล้วก็จะมี brown sugar ด้วย ดังนั้นเนี่ย อันนี้จัดเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ Light Carry ยี่สิบห้า นะคะ เอามาดูรุ่นถัดมาเลย ยิบว้ายเอามาก่อนเลยนะ Light Carry ยี่สิบสี่ เป็นรุ่นที่เราไม่ควรเอามาเซลล์ค่ะพี่ๆ เพราะว่าตัวนี้ต้นทุนราคาสูงมากนะคะ แต่เราก็เอามาเซลล์ด้วยเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าเป็นกระเป๋าทรงที่ช่วงเนี้ย เขาฮิตกันมากนะคะ เพราะว่ามันแบบน่ารักมากๆในรุ่นนี้นะคะ เนี่ยได้ไปจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะสะพายแล้วน่ารักมากนะคะให้ดูด้านในแล้วกันนะ ตรงนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ เก้าเก้าเก้า นะ เดี๋ยวต้องเอาราคาลงนิดนึงนะคะเนาะก็ Light Carry ยี่สิบสี่ ราคาเต็มคืน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเซลล์เหลือตอนนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ราคา discontinue คือไม่ทำเพิ่มแล้วนะคะ เหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็ มีสายแถมให้นะคะ อันนี้วัสดุดีจริงๆนะคะ สายได้ไปสองอันนะคะ แล้วก็ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นช่องเขาเนาะ มีช่องลิปสติกให้นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง double layer นะคะ มีช่องล้วงอเนกประสงค์ให้นะคะ แล้วก็มีช่องตัวนี้จะเป็นเอ่อตัวคล้องกุญแจนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ อันนี้คือตีเต็มใบแล้วก็แอบมีการแต่งตรงนี้ไว้ให้เป็นช่องสำหรับใส่นะคะ พวกบัตรต่างๆของเราด้วยนะคะ คุ้มมากเลยนะคะ รุ่นนี้ตอนแรกจะไม่เอามาลด เพราะว่ามันเหลือน้อยมากแล้วนะคะพี่ๆ Classic Black เนี่ยเหลือตอนนี้ไม่ถึง สิบ ใบแล้วนะคะ ตัวเนี้ย Moss Green เนี่ยก็คือเหลือประมาณไม่ไม่ถึง สามสิบ ใบอะน้อยคิดว่าเหลือน้อยแล้วนะ แล้วก็มี Mist Grey นะคะ คือน้อยแล้ว ดังนั้นต้องรีบจัดเลยเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้เขาบอกว่าดาราชอบใช้ทรงนี้เซเลบชอบใช้ทรงนี้ เพราะว่ามันเป็นทรงแบบเรียบหรูดูแพงนะคะ แต่งตัว match การแต่งตัวได้ง่ายนะคะสำหรับ ยี่สิบสี่ นะพี่ อันนี้ ยี่สิบสี่ นะคะพี่ๆขานะคะอ่ะเราไปกันต่อเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เลย
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า Light Carry ยี่สิบเก้า ค่ะ Light Carry ยี่สิบเก้า นะ รุ่นนี้สวยมาก ใครชอบกระเป๋าที่สายค่อนข้างแบบ slim นะคะ ต้องชอบตัวนี้ เพราะว่ามันทำให้เราดูเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ คือ peak มากอะรุ่นนี้นะคะ มาแรงสุดเกาหลีเขาชอบกันมาก ตัวนี้สามารถปรับสายได้นะ ปรับสายสั้นยาวได้นะคะ ยาวๆแบบนี้ก็สวยดีนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เปิดมาปุ๊บเจออะไร เจอช่อง Zip Safety ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีช่องล้วงอเนกประสงค์มาให้ด้วยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นช่องล้วงโล่งๆกว้างๆตัวนี้นะคะ น้องไอซ์เนี่ยส่วนตัวก็อาจจะเหน็บอะไรที่แบบสำคัญสำคัญเป็นยาเป็นอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์สองฝั่ง มีช่องลิปสติกให้เห็นไหมคะ peak มากเลย แล้วก็มีสายคล้องกุญแจราคาเต็ม สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่ไม่นานเองนะนะคะ เอามาเซลล์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ขายแล้วนะคะ หมายถึงว่าไม่ทำเพิ่มแล้วนะคะ ก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครที่อยากได้ต้องจัดเลย สีนี้ชื่อว่าสี Space นะคะพี่ๆ Space นะคะพี่ๆ สวยมาก เป็นน้ำเงินที่ถูกต้อง เป็นน้ำเงินแบบใช่นะคะ ก็มีสีดำด้วย มีสี Toffee Grey นะคะ มีวอลนัทแล้วก็peanut ด้วยตัวนี้สามารถที่จะไปดูสีเพิ่มเติมในบ้านส้มหรือทักหาแอดมินได้เลย รบกวนไม่ทักแชทซ้ำนะลูกค้า เพราะว่าแอดมินจะไล่ตอบตอบจากด้านล่างก่อนนะคะพี่ๆ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาตอบแน่นอนนะคะ แล้วก็รุ่นถัดมาเลยอันนี้คือ Light Carry สิบหก ค่ะ Light Carry สิบหก นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าทรงกล่องนะคะ สายซูเฟ่ถักเปียแบบนี้และด้านในทุกๆใบจะได้รับสายอีกหนึ่งใบไป crossbody ด้วย ตัวนี้ลดเยอะอ่ะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เหลือแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเหลือ สาม สีเท่านั้น สีนี้คือ nude pink เหลือไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็มี light blue ด้วยจะเป็นสีแบบฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะมี nude cream นะคะ รุ่นนี้เนาะไอให้ดู ตัวนี้จะเป็นกระดุม magnet นะคะ แล้วก็แต่งแบบนี้น่ารักมาก พอเปิดกระดุม magnet ปุ๊บ ลอดมานะคะ คือกระเป๋านิ่มมาก มันแบบ มันเป็นหนังวีแกนนะคะ พี่ๆกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะ มีสายแถมให้ทุกออเดอร์ นะคะ แล้วก็นี่เลยให้ดูค่ะ นี่เห็นไหม ด้านบนตัวนี้นะคะ เขาจะมีนะคะเป็น Zip Safety นะคะ Double Layer ตัวนี้จะมีช่องเสียบปากกานะ แล้วก็จะมีฝั่งนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นช่องที่ cosmetic เนาะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ให้ อันนี้คือปังมากนะคะ แล้วด้านหลังตัวนี้นะที่ทาราทำมาให้ ก็จะมีเป็นช่องตัวนี้สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นด้วย เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋ว Light Carry สิบหก เหลือแค่ หกเก้าเก้า หลักร้อยอะกระเป๋าฮานาราเป็นไปได้ไหมคะ ตัวนี้นะคะ ดีมากๆนะคะ ตัวนี้เนาะสวย พี่ๆเขาถามว่าตัวที่เป็นทรงพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยมีสายยาวไหม พระจันทร์เสี้ยวมีไหมคะ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวไอให้ดูแล้วกันนะคะ ไอจำได้ว่าถ้าตัวเนี้ยมีปะ
มีค่ะ
เนาะอันนี้ด้านในเนี่ย Light Carry มีสายยาวให้นะคะ เป็นสาย crossbody เนาะมีให้ พระจันทร์เสี้ยวตัวเล็กมีไหม
มีค่ะ
ทั้งสองใบนะได้สาย สอง อันไปเลย พระจันทร์เสี้ยวนะคะ อันนี้ แปดเก้าเก้า อันนี้ หกเก้าเก้า นะคะพี่ๆแปดเก้าเก้า หกเก้าเก้า นะคะ เพราะว่าใบเล็กนะคะ จริงๆ บางคนเฮ้ยทำไมใบเล็กมันราคาเหมือนแบบว่า ดูลดแล้วมันแพงกว่าคะ มันทำยากกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็detail ด้านในก็คือปังอลังการมากๆจริงๆ และใครตามหาเป้นะคะ Light Carry สิบสี่ เขามาด้วย สอง สไตล์ในใบเดียวเลยสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็สวยค่ะ ใส่ iPad ได้เอาไปทำงานได้ด้วยนะ แล้วเขามีสายเป้แถมมาให้ด้วยนะคะ คือเรียกว่าสะพายไหล่ก็สวยสะพายเป้ก็ปังนะคะสำหรับตอนนี้เหลือ สาม สีด้วยกันนะคะ ราคาเต็มนะคะ รุ่นนี้เนี่ย สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่าคือวัสดุมันทำยากจริงนะคะพี่ๆ เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ตัวนี้นะคะ ไอให้ดูเนาะด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ เปิดมาด้านในค่ะ เห็นไหมคะ มีช่องใส่ iPad ให้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะบุฟองน้ำนะคะ กันกระแทกไว้ให้ด้วย ใครมี iPad ตัวนี้สามารถใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Zip Safety นะคะ มีช่องล้วงอเนกประสงค์ด้านข้างค่ะนะคะ ด้านข้างเขาจะมีเป็นช่องใส่ปากกา อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่องยางยืด แล้วฐานกว้างมาก และตัวนี้ได้สายนะคะ สายเป้แถมไป สอง อันนะคะ ตัวนี้คือปังมากนะคะ สวยมากเลย แล้วก็ที่สำคัญด้านหลังมีช่องอีกตัวนี้ ใส่โทรศัพท์มือถือได้อีกนะคะ สายตัวนี้เนี่ยเอาไว้คล้องนะคะ กับเป้เนาะนะคะ ตัวนี้ก็เหลือแค่ เก้าเก้าเก้า นะ เป้ไม่เคยถูกขนาดนี้นะคะพี่ๆ เป้เนี่ยไอเคยเห็นเซลล์แบบมากสุด โอเค เคยเห็นว่าเป็นโปรจับคู่นิดหน่อย แต่แบบไม่ค่อยมา เพราะว่าต้นทุนสูงมากนะคะ อันนี้เหลือ เก้าเก้าเก้า นี่เลยค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป้เนาะเหลือแค่ สาม สีนะ สีนี้คือ light gray ค่ะพี่ๆเขามี dark gray แล้วก็มี nude cream ที่เหลือน้อยมากๆแล้วต้องรีบจัดเลย รุ่นนี้เหลือน้อยโคตรๆนะคะ ถัดมาเลยคือ Light Carry สอง ค่ะ Light Carry ยี่สิบสอง นะคะพี่ๆ รุ่นนี้นะคะ ราคาเต็ม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนราคาก่อนนะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคาเซลล์เหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่ๆ S กึ่ง M นะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าทรง tote นะคะ หนังวีแกนตัวนี้ดีไซน์เขาจะไม่ออกแบบให้ดูเยอะ เหมาะกับผู้หญิงที่เราต้องการความดูแพงนะคะ ความดูไม่เอะอะ แต่ว่าเขาเรียกว่าน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้นะคะ อันนี้ดีมากๆแน่นอนนะคะ เปิดมาปุ๊บให้ดูนะคะ ด้านในตัวนี้เจอกับสายที่แถมมาให้ก่อนเลย เป็นสาย crossbody นะคะ ไอ้บอกตรงๆเลยว่ารุ่นของ Light Carry ทุกๆใบอะค่ะพี่ๆ แทบจะได้สายที่เป็นสายเอาไปคล้องเพิ่มเนี่ยนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ เราทำมาเพราะเราต้องการลูกค้าคุ้มมากจริงนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เนาะก็จะมีเห็นไหมคะ สวยแต่งหนัง Light Carry ข้างบนตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบนะคะ ช่องล้วงอเนกประสงค์ ช่องปากกา อีกฝั่งหนึ่ง Zip Safety นะคะ มีช่องสำหรับใส่ลิปสติกนะคะ แล้วก็มีช่องเห็นไหมคะ อันนี้เนาะ แล้วก็มีช่องที่เป็นข้างๆตัวนี้นะคะ ใส่ได้ สามร้อยหกสิบ องศา ขวดน้ำกล่องแว่นอะไรใส่ได้เลย ร่มพกที่คันเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ใส่ได้ แล้วตัวนี้เนี่ยพิเศษคือเขาจะมีการแต่งตัวนี้นิดนึง เป็นการเล่น ยี่สิบสอง ราคาเต็ม สองเจ็ดเก้าศูนย์ เหลือแค่ แปดเก้าเก้า ไม่มีไม่ได้แล้ว เหลือแค่สองสีนะ อันนี้คือ nude pink นะคะ แต่เขามีสีฟ้าด้วยนะ เป็น light blue นะคะ ต้องรีบจัดก่อนที่จะหมดนะคะ อันนี้เนาะก็ลุยเลยนะคะ ถัดมาคือ Light Carry สิบเจ็ด ค่ะ Light Carry สิบเจ็ด เดี๋ยวบอกราคาก่อนนะคะ ราคาเต็มคือ สองห้าเก้าศูนย์ ค่ะ ราคาเซลล์เหลือแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท หกเก้าเก้า นะคะ ฟังไม่ผิดนะคะพี่ๆ หกเก้าเก้า หมดแล้วหมดเลยหลักร้อยทั้งไลฟ์เราจะไม่ทำแล้ว Light Carry เราเลิกผลิตแล้วนะคะ เลิกกิจการ Light Carry เลยนะคะ ตัวนี้เนาะก็อันนี้ให้ดูค่ะพี่ๆ เปิดมาปุ๊บนะคะ จะเป็นยังไงสายคือนิ่มมาก ตัวนี้จะสายสายติดกับกระเป๋าไปเลยนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่มีสายแถมเพิ่มไปให้ที่เป็น crossbody นะ เพราะว่าตัวกระเป๋าคนเล็กแล้วก็เหมาะกับการที่สะพายขึ้นไหล่มากกว่าอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้มี สิบหก ช่องการจัดเก็บนะคะ ปังมากเห็นไหม บอกเลยจิ๋วแต่ช่องจุมากเห็นไหมคะ ใส่อะไรได้เยอะมาก ลิปสติกนะคะ ใส่ไปเลยมีช่องล้วงอเนกประสงค์อีกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เขาจะแบ่งเป็น layer แบบนี้โล่งๆ แล้วตรงกลางที่เขามีการแบ่งพอชั่นแบบนี้เนี่ย เขาทำเป็น full wallet มาให้ แปลว่าไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์แล้ว Light Carry สิบเจ็ด นะคะ คือมันเป็นทุกอย่างจะอยู่ในนี้ครบค่ะ บัตรเอยธนบัตรเอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือครบเลย แล้วด้านหลังตรงนี้นะคะ รุ่นเนี้ยเกาหลีเขาฮิตกันมากค่ะพี่ๆ เพราะว่ามันน่ารักแล้วมันใส่ได้ไม่มีเอานะคะ ตัวนี้ก็มีช่องที่สามารถใส่ของได้อีกเนาะ ตัวนี้เหลือแค่สามสีนะคะ อันนี้ชื่อว่า Purple Jam นะคะ Green Tea แล้วก็ Beige Brown นะคะพี่ๆ เหลือแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต้องจัดแล้ว หกร้อยเก้าสิบเก้า นะพี่ๆ รีบกดเลยนะคะเนาะ มีเขาบอกว่าแบบชอบที่ฮาราลามีสองสายให้เนี่ยแหละนะคะ เป้รหัสอะไรคะ เขาอยากดูทุกสีเลยนะคะ เป้เนี่ยเมื่อกี้คือรุ่นอะไรนะคะ ขออีกทีนึงนะ เดี๋ยวไอ้บอกลูกค้าไว้นะคะ เป้ อะไรนะคะ
อันนี้ใช่ไหม ไลท์แครี่สิบสี่
ใช่ Light Carry สิบสี่ นะลูกค้า ตัวนี้ชื่อว่า Light Carry สิบสี่ นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยที่ไอมีไอมีอยู่สีเดียวเท่านั้น เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไอมา เดี๋ยวไอค่อยหาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ลูกค้าทักหาแอดมินได้เลยตัวนี้นะคะ เพราะว่าลดล้างสต็อกแล้วนะ คือเราไม่ทำออกมาอีกแล้ว เราเลิกกิจการตลอดกาลถาวรนะคะ มาต่อเลยรุ่นนี้ เออโซเอาแล้วนะคะ สีนี้ไม่มีแล้วนะคะพี่ๆ เหลือแค่สองสีเท่านั้นคือสีขาวกับสีแดง แต่น้อยให้ดูรูปลักษณ์มันเพราะไอไม่มีสีขาวสีแดงให้ดูเนาะ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเลยรุ่นนี้นะคะ เหลือแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า จิตใจทำด้วยอะไรนะคะ พีคมากจริงนะคะพี่ๆ ตัวนี้นะคะก็ให้ดูค่ะ ด้านในเห็นไหมนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีช่องเห็นไหมใบเล็กๆ พี่ๆจะไม่ค่อยอยากซื้อกันเพราะกลัวใส่ของไม่จุ แต่เนี้ยเราทำช่องนะคะสำหรับใส่ลิปไม้สามช่องเลย แล้วก็มีช่องล้วงอเนกประสงค์ให้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยคือแทนแทนกระเป๋าเงินไปเลย ใส่บัตรได้นะคะ ใส่ธนบัตรได้ แล้วด้านในคือไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ซิป safety ตรงนี้ก็ยังใส่ของได้นะคะ เรียกว่าใบเดียวครบจบนะคะ ตรงกลางใส่ power bank ได้ และที่สำคัญยังแถมสายเพิ่มไปอีก คือซูเฟ่ก็มีแล้วนะคะ รุ่นนี้เนาะ แล้วก็ได้สายเพิ่มไปสะพาย crossbody อีก ไม่คุ้มไม่ได้ได้แล้ว หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก สองห้าเก้าศูนย์ ต้องจัดแล้วนะ เหลือสีนี้ไม่มีแล้วนะคะพี่ๆ เหลือแค่ขาวจั๊วกับแดงนะคะนะคะ เหลือแค่ตัวนี้เลยนะคะเนาะอ่ะมารุ่นถัดมาโหนี่มันรัวสุดๆเลยนะคะ ถัดมารุ่นนี้ไอไม่เชื่อเลยว่าเขาจะเอามาขายเหลือแค่ คือคือราคาเต็มเนี่ยน้องน้องคนนี้ต้องเปิดตัวคือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ฮาดาราเอามาขายเหลือ หกเก้าเก้า เหมือนขายของเล่น เหมือนขายเอาสังคม เหมือนขายแบบรักลูกค้าอย่างนั้นเลยนะคะฮาราลารักลูกค้าเท่าฟ้าจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นนะคะ crossbody ได้ด้วยไซส์ M แล้วก็สะพายไหล่ได้ด้วยนะคะ สายเป็นซูเฟ่นิ่มๆแบบนี้เหลือแค่สีเดียวเท่านั้น คือสีขาวเนี่ยแหละ หมดแล้วหมดเลยเผลอๆตอนนี้น้องไอคิดว่าในออนไลน์น่าจะเหลือไม่ถึงห้าใบแล้วด้วยนะคะ ต้องรีบเลยนะพี่ๆตัวนี้นะคะ ก็อันนี้เปิดให้ดูค่ะ ด้านในได้สายเพิ่มอีกหนึ่งอัน เอาไปสะพาย crossbody อันนี้แหละคืออันที่ไอเล็งว่าถ้าไอซื้อไอเจ้าตัวนี้ นี่เลยนะคะ เนี่ยให้ดู อันนี้เนี่ยเปิดมาปุ๊บพี่ๆจะเจอกับช่องใส่ธนบัตรเนาะ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ค่ะ ปังไหมคะ เจอกับอะไรบ้างเนาะ มีสำหรับช่องใส่บัตรได้ มีซิป safety ได้ และตรงกลางเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลย เหลือ หกเก้าเก้า ไปใช้ขำๆ ได้กระเป๋าดีขนาดนี้พี่ๆ ปังมากนะคะ อันนี้คือโลโก้สวยมาก และด้านหลังยังมีช่องสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วย หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือสีเดียวน้อยไม่พูดเยอะเพราะมันเหลือน้อยแล้วนะคะ มันน่าจะหมดแล้วนะคะ พี่ๆต้องรีบเลยนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้เหมือนพูดไปแล้วแต่พูดอีกนะคะ Light Carry สิบสาม นะคะ พระจันทร์เสี้ยวไซส์มินินะคะ ตัวนี้ได้สาย สอง อันสายขึ้นไหล่แบบนี้นะคะ บอกราคาก่อนราคาเต็ม ส พันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้อ่ะราคาขึ้นก่อนให้ถูกก่อนนะคะ discount เหลือนะคะ discontinue ของเราเหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ detail มันน่ารักอะพี่ๆดูเราปักอันนี้ให้ แล้วก็ด้านในนะคะไอให้ดูด้านใน ได้สาย crossbody แถมไปอีกหนึ่งอัน แล้วเหลือแค่สามสีแล้วนะ อันเนี้ย nude cream เขามี nude pink แล้วก็มี nude blue ด้วย light blue นะคะ ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นของสีพาสเทล ใครมองหากระเป๋าสีพาสเทลนะคะ น่ารักเนี่ยต้องชอบ Light Carry สิบสาม นะคะ Light Carry สิบสาม มี สาม สีนะคะ รุ่นนี้เนาะน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นช่องซิปนะคะ ด้านบนเนาะส่วนฝั่งนี้เนาะเราจะมีเป็นนี่เลย อันนี้เป็นช่องสำหรับใส่ cosmetic ของเรานะคะเนาะมันเยอะมากอะจนไอเป็น เอ็ม ซี ก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้โหลูกค้า peak มากนะคะ อันนี้เนาะก็มีนะคะ อันนี้สำหรับใส่ปากกาได้นะคะ ช่องน่ารักมากแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ สามารถที่จะใส่โทรศัพท์มือถือได้อีกนะคะ เหลือกะแปดร้อยเก้าสิบเก้า ราคาเดียว แปดร้อยเก้าสิบเก้า ราคาเดียวพระจันทร์เสี้ยวน่ารักนะคะ ตัวนี้เนาะมีแค่สามสีนะพาสเทลนะมี nude cream นะ มี nude pink แล้วก็มี light blue ด้วยไปจัดกันเลยค่ะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายเราไหมเนี่ยนะคะ รุ่นสุดท้ายที่เซลล์นะคะ พี่อันนี้นะคะ Light Carry สิบเก้า ค่ะ โอ้ไอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาเอามาเซลล์ ไอไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะมันดีมากนะคะ Light Carry สิบเก้า นะคะพี่ๆ รุ่นนี้คือทรงครึ่งวงกลมนะคะ หรือว่าทรง half moon นะคะ เป็นกระเป๋าอีกหนึ่งอันที่พีคมาก ได้สายไป สอง อัน สายแรกคือสายสะพายขึ้นไหล่ก็ว่าสวยแล้ว ข้างหน้าดีไซน์ออกมาเหมือนเข็มขัดไหมคะ เหมือนเข็มขัดเนาะน่ารักเนาะนะคะ แต่ด้านในเนี่ยนะคะพี่ๆ ทุกๆออเดอร์ได้สาย crossbody ไปสะพาย crossbody ได้ด้วย